น้องไม่ได้มาด้วยแล้วค่ะก็ไปส่งแฟนไงพูดรอบที่รูปพูดรอบที่ร้อยแล้วนะว่าพูดรอบที่ร้อยแล้วว่าไปส่งแฟนกลับบ้านค่ะที่มาบุรีรามก็คือส่งเขากลับบ้านสักทีหนึง่งให้เขาได้ไปขายของไปจัดการเขานะทุกคนมันมีอย่างที่ฉันพูดและชีวิตเธอชีวิตฉันชีวิตเราเขาก็ต้องไปจัดการเขายังเขายังอยู่กับเพื่อนเขายังอะไรขาเขา ยังทาธุรกิจกับเพื่อนกับอะไรเขาก็ต้องมีเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวเขาระหว่างเขากับเพื่อนกับอะไรถ้าอยู่กับเพื่อนดิฉันไม่ค่อยอะไรมากหรอกคือดิฉันจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีกรอบนะมีกรอบชัดเลยซึ่งใครจะว่าเรื่องมากก็พูดได้แต่ว่าแต่ว่าสําหรับดิฉันดิฉันรู้สึกว่าความสัมพันธ์อะถ้าเราจะมีความสัมพันธ์อะไรเรามันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจแต่เดี๋ยวนี้ดีหน่อยก็คือถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่าไม่สบายใจก็จะคุยเลย ถ้าไม่สบายใจปุ๊บจะคุยจะบอกเลยแล้วก็จะคุยว่าอันนี้ไม่โอเคเพราะว่าแบบนี้นะอันนี้ได้โอเคเข้าใจแต่ว่าอันนี้ไม่ได้อันนี้มันไม่รู้สึกไม่สบายใจจะใช้คําว่าไม่สบายใจไม่ใช่ว่าบอกว่าไม่ได้นะจะบอกว่าอันนี้ทําแบบนี้ไม่สบายใจนะอันนี้ไม่สบายใจทําแบบนี้ไม่สบายใจรู้สึกไม่สบายใจนะไม่สบายใจเพราะอะไรไม่สบายใจเพราะอะไรก็จะก็จะ ก็จะบอกเขาว่าให้แยกแยะนะไม่ได้มีปัญหากับอันนี้นะแต่มีปัญหากับอันนี้อย่างเงี้ยเป็นต้น,น,นก็ต้องพยายามพูดให้เขาเข้าใจซึ่งก็บางทีก็บางทีก็พูดไปแล้วเราก็ต้องแบบเบรกอารมณ์เราลงพยายามแบบเตือนตัวเองว่าเออแฟนเรากับเราอายุห่างกันเยอะนะเขาแค่เพิ่งยี่สิบสาม เขาพึ่ง23เองเราจะ3ามสแล้วจะ35 34แล้ว34 35แล้วมันอายุมันต่างกันเยอะอายุต่างกันเยอะฉะนั้นก็บางทีพอพูดแล้วจบพูดแล้วจบก็คือจบไปแล้วเราก็มาให้มาคิดแบบนี้และะ้วว่าเออแฟนเขาอายุแค่นั้นนะเขา23เขาคิดได้แค่นี้เข้าใจได้แค่นี้มันก็ดีแล้วตาม อายุของเขาจะให้เขาแบบคิดแบบเรามองแบบเราไปหมดมันไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาไม่ได้อายุเท่าเราก็อย่างเงี้ยนะนะแต่ว่าใดๆก็คือเวลามีอะไรต้องคุยเวลามีอะไรก็ต้องคุยแล้วทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายได้เหมือนวันนั้นไปบ้านเหมือนวันนั้นไปบ้านนางก็ไม่ไม่คุยเอง นางกา็ให้แม่คุยเขาจะให้แม่เขาคุยเรื่องที่ว่าเขาจะไปเที่ยวดิฉันก็เลยพูดเลยแม่แม่แม่คะฟังก่อนคะ่ะแม่ฟังเลยคะ่ะหนูไม่ได้มีปัญหากับการที่นางไปเที่ยวคะ่ะแต่หนูมีปัญหาว่าไปเที่ยวกับใคร <c oughs> พูดเลยจ้าแม่เดี๋ยวแม่จะเข้าใจหนูผิดนะคะ <c oughs> พูดเลยไปถามนางได้เลยนั่งกันอยู่เต็มเลยตรงนั้นอะ แม่เลี้ยงเขาแม่จริงพ่อจริงพ่อเลี้ยงอะไรอยู่เต็มไปหมดเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะแม่เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวไม่จะเข้าใจผิดนะคะเดี๋ยวแม่จะเข้าใจผิดนะว่าหนูมีปัญหากับการที่นางไปเที่ยวหนูไม่ได้มีปัญหากับการที่นางไปเที่ยวจ้าแต่หนูมีปัญหาว่านางไปเที่ยวกับใครไปกับใครไปยังไงไปกับใครแค่นั้นนะคะแม่เข้าใจตรงกันนะคะหนูไม่ได้มีปัญหากับ การไปเที่ยวนะคะเออนะคะอืพี่บุม๋มพีเออพูดเลยจ้าออแม่แม่ว่าไงแม่แม่เขาก็ฟังสิแ่เขาฟังก็ฟังเขาเข้าใจอมนางคงคิดว่าแล้วนางก็บอกว่าอ้าวแม่ตอนคุยกันไม่ได้เป็นแบบนี้นะไม่รู้ว่านางไปคุยอะไรกับแม่ไว้ไม่รู้ อ้าวแม่ตอนคุยกันไม่ได้เป็นแบบนี้นะคงจะให้แม่เขามาพูดอะไรกับดิฉันมัง้งอือย่าบอกแม่เข้าใจผิดละค่ะหนูไม่ได้มีปัญหากับการที่นางไปเที่ยวจ้าแต่หนูมีปัญหากับการที่ว่าไปกับใครไปที่ไหนไปกับใครเออแล้วก็พูดกับเขาตรงๆนั่นแหละบอกว่าแคม่มีปัญหาแค่ว่า มีปัญหาว่าไม่สบายใจไปกับไปกับคนอื่นอย่างเงี้ยคณะที่กับกลุ่มคนที่แบบยังยัง,ย,งยังรู้จักเขาได้ไม่นานเพิ่งรู้จักเขาไปงานกับเขาอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบไปพักด้วยกันไปอยู่ด้วยกันหลายวันตรงจุดนี้หนูไม่สบายใจพูดเลยจ้าพูดตรงๆเลยจ้าแต่ว่าเออถ้าไปกับเพื่อนหนูไม่มีปัญหาเลยหนูไม่ติดเขาจะให้แม่เขาช่วยพูดนั่นแหละแล้วแม่เขาบอกว่าอ้าว นายบอกว่าไม่ไปแล้วนายบอกว่ากลับมาแล้วจะไม่ไปแล้วไปเที่ยวอีกแล้วเนี่ยนางจะไปตุรกีหรือไปอะไร <_ m ys> นั่นแหละกับแม่ครูแม่อะไรเขานั่นแหละแล้วก็เวลาบอกกับดิฉันก็ว่าไปกับแทนเขาก็บอกกับดิฉันเวลามาคุยกับฉันบอกไปกับเพื่อนไปกับแทนดิฉัไม่ใช่ไปกับคณะทัวร์แต่ว่ามีมีเจ้าแทนไปด้วยโอเคมีเจ้าแทนไปด้วยดิฉันก็โอเคอ่ะไม่ไม่ไม่อะไรเพราะว่าอย่างอย่างแทนเราก็รู้จักกันมันก็เขาเป็นเพื่อนรักกัน เพื่อนรักเพื่อนเลิฟช่วยกันทำมาหากินดิฉันก็ไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นเข้าใจถ้าแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมัดิฉันไม่มีปัญหาหรอกดิฉันเป็นคนมีเหตุผลดิฉันเป็นคนมีเหตุผลมากๆเลยเป็นคนแยกแยะได้เป็นคนแยกแยะได้แต่ถ้ามีใครทำอะไรให้ดิฉันรู้สึกว่าไม่สบายใจอ่ะดิฉันไม่ทน แล้วคนก็หาว่าดิฉันปากจัดเรื่องมาดิฉันแค่ไม่ทนอะไรที่ดิฉันรู้สึกว่าดิฉันดิฉันไม่สบายใจแล้วคนก็จะหาว่าเราอะเรื่องเยอะแพรลี่เรื่องเยอะแพรี่คิดมาก่าค่ะกูไม่ได้เรื่องเยอะกูแค่เป็นคนไม่ทนกับอะไรที่กูรู้สึกว่าไม่สบายใจเฉยๆมึงทนได้ก็เรื่องของมึงแต่กูไม่ทนก็เรื่องของกูเออการที่กูไม่ทนกับอะไรที่กูรู้สึกไม่โอเคไม่ได้แปลว่ากูเรื่องมากค่ะ เพราะว่ากูกับมึงคนละเวอร์ชั่นกันมึงทนได้ก็เรื่องของมึงชีวิตมึงกูไม่มีกูมีความรู้สึกว่ากูไม่จําเป็นต้องทนก็เรื่องของกูกูจะบันั่งเก็บความรู้สึกทําไมอ่ะก็กูไม่ทนกูไม่โอเคกูก็บอกตรงๆว่ากูไม่โอเคเออทำไมกูจะต้องมาทํารู้สึกทําให้รู้สึกว่าโอเคค่ะเรียกทุกอย่างโอเคค่ะทั้งที่กูไม่โอเคเพื่ออะไรอ่ะเออนะคะ อืมนะคะจบเอาไปใช้นะนี้ไม่ได้พูดว่าใครแต่ว่าไม่รู้นะว่าดิฉันนะมีไมค์เซตแบบนี้ทุกคนอาจจะเอาไปปรับใช้ได้เพราะว่าบางทีคนอะ่ะบางทีมันจะมีมนุษย์บางประเภทที่แบบว่าชอบแบบ,บเวลารู้สึกไม่โอเคกับอะไรก็ไม่กล้าพูดเวลารู้สึกไม่โอเคกับอะไรก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกแล้วว่า แล้วตัวเองก็แบบมามาหนักใจเก็บไว้มาหนักใจเกรงใจคนอื่นเห็นใจคนอื่นแต่ว่าตัวเองก็ชอบเก็บความทุกข์ไว้เองไม่สบายใจก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าบอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายก็คนที่ทุกข์ใจก็เป็นเป็นตัวเราเองหลายคนนะ่ะจะเป็นแบบนั้นซึ่งมันไม่ใช่วิธีการที่ดีเท่าไหร่นะคะซึ่งมันไม่ใช่วิธีการ ที abei, w, ่ดีเท ok. like like some ่าไหร่เพราะว่าในหลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องที่เราสามารถพูดได้แต่เราก็พูดดีๆไม่ได้เวลาพูดก็ไม่ได้มาด่ากันจุดแชจุดแชจุดแชะไม่ใช่หรอกคุยกันด้วยเหตุผลดีๆโอเคแบบนี้นะเป็นเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะอย่างน้อยเราได้พูดได้บอกนะเพราะว่าเวลาเราอยู่กับคนอื่นนะไม่ว่าอยู่ที่ทํางานหรืออยู่ในครอบครัวหรืออยู่ในอะไรเหมือนกันบางทีเราจะไปรอให้ให้คนอื่นเขามาเดาความรู้สึกนึกคิดเรามันไม่ได้นะเราต้องพูดเหมือนครอบครัวก็มันสามีภรรยาอย่างเงี้ย บางทีภรรยาจะคิดว่าเรื่องง่ายๆมึงก็ต้องรู้สิว่ามันไม่ง่ายมันง่ายสําหรับมึงไงก็มึงคิดเองแต่มันอาจจะไม่ได้ง่ายสําหรับผู้ชายก็ได้เพราะว่าชู้ผู้ชายบางทีมันสมองมันไม่ได้ซับซ้อนสมองมันไม่ได้ซับซ้อนค่ะผู้ชายมันอาจจะไม่มีระบบประมวลอะไรระบบระบบประมวลความคิดที่มันซับซ้อนมันไม่มีผู้ชายมันมันทางตรงหนึ่งไปหนึ่งเลยมันไม่ต้องมาวกวนยกกําลังสองกำลังสี่มันไม่ใช่ ใช่ไหมล่ะเออมันไม่ิิระบบประมวลจะไปคิดเอ้ยเรื่องง่ายๆต้องรู้สิเอาง่ายสาหรับใครง่ายสาหรับหล่อนก็ไม่ได้แปลว่าง่ายสาหรับเขาฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือคุยเลยจ้าคุยกันจ้าอืมคุยกันเลยเวลาเราเห็นไม่ตรงกันหรือเรามีเรื่องอะไรที่รู้สกว่าเอออยากคุยจังอยากปารับความเข้าใจเอออยากคุยอยากปรับความเข้าใจอยากอะไรคุยกันเลย แต่วิธีการคุยก็คือค่อยๆค,คุยค่อยๆค,คุยค่อยๆค่อยๆพูดกันเอ,อ่ยยกกาลังหนึ่งยกกําลังสองผู้ชายมันไม่เข้าใจมึงพูดแบบมันตรงๆไปเลยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองแค่นี้มันเข้าเข้าใจแล้วมึงไม่ต้องไปยกกําลังสี่กำลังห้าอื <c oughs> <c oughs> เอเข้าใจไหมเออแล้วมันก็จะสบายใจแล้วมันก็จะสบายใจ อะยมันก็จะสบายใจมันก็จะคบกันได้ถ้าเราแบบเปิดเผยจริงใจเปิดเผยจริงใจแล้วก็จะคบกันได้นานชีวิตคู่มันก็จะไปได้มันไม่ได้แปลว่าชีวิตคู่เท่ากับไม่มีปัญหานะคะทุกชีวิตคู่มีปัญหาหมดทุกชีวิตคู่มันต้องมีปัญหาเพราะมันเป็นคนสองคนมาอยู่ด้วยกันนะต่างคนต่างความคิดแต่ว่าความแตกต่างมันไม่ได้เป็นเหตุผลว่ามันจะต้องทําให้เราแบบ เอ้ยก็ต่างเท่ากับไปไปไม่อกันไม่ได้ไม่ใช่ปรับได้บางอย่างมันปรับได้คุยกันได้เคารพกันได้ยอมรับกันได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจนะทุกอย่างต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจไม่ว่าจะคบแฟนคบเพื่อนคบแฟนคบเพื่อนคบอะไรในฐานะไหน คนขายลูกค้าคือทุกอย่างแหละการคบหากันไม่ว่าในฐานะไหนอ่ะไม่ว่าในฐานะแฟนในฐานะเพื่อนในฐานะคู่ค้าหรือในฐานะอะไรต้องมีความจริงใจต้องมีความจริงใจไม่มีอะไรก็ได้แต่ไม่มีความจริงใจไม่ได้ค่ะต้องมีความจริงใจระหว่างกันเออต้องมีความจริงใจระหว่างกันถ้ามีความจริงใจระหว่างกันก็ ก็สบายใจทำไมวันนี้ตาหวานจังตาหวานหรือตาง,ง่วงเอาดีๆบายนี่คือกดข้อที่หนึ่งที่สำคัญมากๆใช่ครับ <c oughs> อันนี้แหละไปเลยตรงอย่างเดียวไปตาม GPS วานเท่ากับหวานบุกงงเออความจริงใจความซื่อสัตย์นั่นแหละค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนจ้าฝนตกค่ะตลอดทางเลยนี่แหละน,นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางตรงนี้ระวังตอนนี้เป็นเป็นเนินเขาเนี่ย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 ังจำไม่ได้เลอที่กูอที่รถคันนั้นมันแซงกลัวครั้งนูอนอ้นน่ะนี่ยตรงนี้แหละเออนี่ยนี้แหละ,หละตรงนี้ระวังเลยเนินเขาเนี่ย อันตรายมากมกลับบ้านคะ่ะกลับบ้านมาจากบุรีรัมมาจากบุรีรัมมาจากบรบ,รบรไม่ได้ไม่ได้คะ่ะนั่งขับรถอยู่มึงก็ไม่ตื่นอีกเดี๋ยวช่องกูก็เดี๋ยวช่องกูก็บิน <c oughs> มึงก็ไม่ตื่นเนาะขอดูไม่รู้เวลาเวนาะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะโอเคปลอดภัยอยู่แล้วค่ะเพราะเราไม่ใช่คนขับเดี๋ยวได้อดดูเออทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะคะเออน้ำใจมีไหม อีกข้าด่านเข้าดา่า,ดานเออด่านตรงนี้มันตรวจด่านตรงนี้มันตรวจรถก็จบนิดนึงทหารก็ตรวจตามพิธีเข้าไปเป็นพธิธีตรวจตามมารยาท <Okay. S 1> ถึงด่านตรวจตรงนี้แล้วะ่ะทุกคนที่มีทหารตรวจอะ สวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่จ้ามันชื่อด่านอะไรไม่รู้เออรถทงหน่อยไปเลยไปเลยกลับบ้านจ้าเออไป <c oughs> มีคนถามว่ามีบัตรตา่างด้าวหรือเปล่าสภาพมึงกับสภาพกูใครต้องใช้มากกว่ากันคะ่ะคุณถามหน่อยสิฮะฮะ อ่าเดี๋ยวตับปากให้มึงคิดว่าสาภาพแบบมึงกับสาภาพแบบกูใครสมควรจะต้องมีบัตรต่างดาวมากกว่ากันคะเอาเอาเรื่องจริงคุยกันก่อนเอา้าไม่ใช่ผิดผิดผิดอันนี้ฮะสาภาพมึงเดี๋ยวเวลากูพูดเดี๋ยวมึงก็หาว่ากูบูลลี่มึงอีกเนี่ยเดี๋ยวมึงข้าว่ากูบูลลี่มึงอีกก็มึงชอบบูลลี่คนอื่นก่อนไงอืมสาภาพแบบมึงกับสาภาพแบบกูเนี่ยอะ มึงคิดว่ามึงคิดว่าใครควรจะต้องมีมากกว่ากันฮะเหรอถ้ามันออโต้ไงเกียร์ออโต้โโหรถห้าล้านถ้าไม่ดีก็ไม่ต้องขี่ละดีวอีชเ้ย รอเช่กูสิบล้านค่ะมึงต้องตื่นก่อนกระเทที่ตกใจอะไรอืมอตามันไม่ตื่นถ้าเรื่องรอเช็ครับเราดูช่องมาดามฟันนี่ไหมคะอ,อ๋อดูอยู่ค่ะดูอยู่แบบไม่ไม่ได้ตามไม่ได้ไม่ได้ตามเขาค่ะแต่ว่าเห็นอยู่กับน้องอะไรนะน้องมินโฮใช่ไหมน้องอะไรนะคะทุกคนก็ชื่อน้องอะไรนะน้องนั่นน่ารักนะ ที่เป็นชาวเขาว่าน่ารักนะและ้วดิฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจิ้นกันจริงหรือว่าเขาอะไรเขาคบกันหรืออะไรเขาไม่ขออนุญาตในการที่ไปละลาบล,ล,ละลวงนะคะเพราะว่าไม่ได้ติดตามเนาะเดี๋ยวไปพูดอะไรแบบเออน้องมินโฮน่ารักมากเราไม่ได้ติดตามแล้วเดี๋ยวเราไปพูดอะไรเขามีด้อมมีอะไรเขาอยู่เดี๋ยวงานจะเข้าดิฉนันอีก <c oughs> <c oughs> แต่ไม่รู้แหละเขาคบกันจริงหรืออะไรไม่รู้แต่ว่าชอบชอบชอบโมเมนต์ ดิฉันชอบทุกความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะดิฉันชอบโมเมนต์ของคนที่มีความรักกันดิฉันรู้สึกว่ามันทําให้โลกใบนี้สวยงามมันเหมือนดอกไม้บานใหม่ๆอะ่ะจริงนะทําไมโลกนี้ถึงแบบต้องมีความรักให้โลกนี้ดูสวยงามดูสดชื่นมีความรักแล้วมันก็มีความหวังมีความฝันทุกอย่างมันเป็นสิ่งสวยงามเป็นหมดมันโรแมนติก ใช่ไหมถ้าถ้าโลกนี้ขาดความรักทุกอย่างมันก็จะดูเหี่ยวเฉาไร้ชีวิตชีวาไม่น่าอภิรมนะแต่คนแบบพอมีความรักแล้วหัวใจมันสดชื่นแช่มชื่นทุกอย่างมันโรแมนติกไปหมดมันเหมือนดอกไม้บาน <c oughs> จริงนะฟิลฟิลความรักทำไมคนใครหลายคนเขาถึงตามคู่รักคน,ค,น,นคู่นั้นคู่นี้ละเพราะเขารู้สึกว่าเวลาเขาติดตามแล้วเขารูา้สึกเขา,าวเวลาเห็นคนรักกันแล้วรู้สึกมันแบบ โลกนี้มันสดใสจังเลยอะโลกนี้มันน่าอยู่มันสดใสมันเบ่งบานมันเบ่งบานเออฉั้นไม่รู้แหละว่าคู่ใครคู่ใครก็กความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะความรักเป็นสิ่งสวยงามไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนความรักชายหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงขอให้เป็นความรักแบบจริงๆอย่างเดียวขอให้ความเป็นความรักที่มันมาจากความจริงใจ ไม่เป็นความรักที่มาแบบ